แม่ตู้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเห็นคนอยู่เต็มเลย
จีข้าวจี่ค่ะ มี มีข้าวก็ขอหก แล้วก็มีข้าวหอมสามกอมีข้าวนางนวลแล้วก็ข้าวหอมเสงี่ยมค่ะ
ค่ะ
สี่สายพันธุ์ คือว่าเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาข้าวพื้นบ้านมาจิกจีข้าวจี่เฮ็ดให้บ้านเฮากินค่ะ คือว่าข้าวพื้นบ้านเพิ่นสิอนุรักษ์ข้าวพื้นบ้านเฮากลับคืนมา เขามันมีประโยชน์แบบคนกินข้าวก็ของหกหลายมัน มักเป็นเบาหวานค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ใหม่มาคือข้าวพื้นบ้านเฮามีข้าวนางนวลมีหอมเสงี่ยมหอมสามกอค่ะ เพิ่นก็เลยเอามาจี่ข้าวจี่ให้บ้านเฮากินค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทั้งทั้งสามอันนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ทั้งสามอันนี้เพิ่นก็ว่าน้ำเขามันบ่มีน้ำตาลค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยอยากอนุรักษ์ไว้
บ่ได้ใส่ชูรสเด้อค่ะนี่ชูรสบ่ได้
ค่ะ
อ๋อไหนแม่บุญว่าอะไรนะคะ
นี่ข้าวจี่นี่ก็คือเพิ่นบ่ได้ใส่ชูรสค่ะเพิ่นจี่ข้าวใส่ไข่นี่ค่ะ
อ๋อ แล้วความหอมความนุ่มล่ะคะ
ความหอมความนุ่มก็ ก็อร่อยค่ะแซ่บ
อ๋อ
ค่ะ
อ่า งั้นเดี๋ยวช่วยช่วยถามสัมภาษณ์ให้นิดนึงนะคะ อ่า แม่บุญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่า แม่บุญนะคะ
ค่ะ
แม่บุญเป็นคนเตรียมข้าวมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ เตรียมมาเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
อย่างละกี่ถังคะเนี่ย
อย่างละถังสองถังค่ะ
อย่างละถัง
สองถัง
อย่างละสองถังสามอย่างกะว่าเลี้ยงทั้งงานให้หมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยแล้วก็มีทีมงานนั่นนี่แม่อะไรคะเนี่ย
แม่แม่ตั๊กแตนค่ะ
ก็เอาแม่ตะกะแตนแล้วนี่นี่คนนี้ เมื่อเช้านี้บอกว่าหวงสูตรเนาะไม่ได้บอกใครง่ายๆ แม่ชื่ออะไรคะ
ซื้อตื้อค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ทุกคนได้กินฝีมือผสมของแม่แล้วเนาะ
จ้า
โอ้เด็กรอกันเป็นแถวเลยเดี๋ยวดูดูแถว โอ้ยนี่ทีมงานนะคะ นี่ แม่อะไรคะเนี่ย
แม่ตุ๊กจ้า
แม่ตุ๊ก
นี่แม่หน่อยค่ะ
แม่หน่อย
แม่ต๋องค่ะ
แม่ตองโอ้ยนี่งั้นนี่คือทีมงานนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็รอเข้าคิวนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า เอา